สวัสดีครับ วิธีการเข้าใช้รหัสของ ผู้เรียนนะครับ หรือรหัสที่เราเจนไว้ให้นะครับ ที่เราตั้งไว้ให้นะครับ อย่างเช่น เราตั้งไว้ให้สำหรับผู้เรียนของเรานะครับ สมมุตินะครับ DLIT 104@sspsc.go.th นี้นะครับ ต่อไปครับ หากเราตั้งไว้ให้สำหรับผู้เรียนเป็น 1-8 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ลงชื่อผู้ใช้นะครับ ลงกี่รอบครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ทีนี้เขาให้ใส่รหัสด้านบนนะครับ ลองใส่ดูนะครับ N G L A อะไรแล้วเนี่ยนะครับ ลองใส่ไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเราใส่ผิดนะครับเราก็จะเปลี่ยนรหัสให้เรานะครับแต่เราใส่ถูกแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ยอมรับครับ ฉันยอมรับ ไปที่บัญชีฉันต่อนะครับ ตรงนี้ก็คือ ข้อกำหนดที่ให้มานะครับ คลิกยอมรับครับ จากนั้นนะครับให้ท่านเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ทันทีนะครับ เปลี่ยนเอาเองเลยครับผมท่านจะใส่อะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ เอาแต่ท่านจำได้ อันนี้เป็นรหัสของท่านเลยนะครับ8ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นของผมเป็น โอเคนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน <coughs> นะครับ ทางระบบนะครับเขาก็จะบอกว่ายินดีเข้าสู่ระบบความช่วยเหลือ ของ Google นี้นะครับโอเคเขาก็จะบอกวิธีการต่างๆนะครับ เรียกขั้นตอน เรียกพูดถึงความปลอดภัยนะครับ ก็คลิกไปที่บัญชีผู้ใช้ Google ได้เลยนะครับ ตรงนี้ <coughs> อันนี้ก็จะบอกเรื่องของการควบคุมนะครับของการควบคุม แต่ตอนนี้นะครับเมลเราใช้ได้แล้วนะครับทีนี้เมลใช้ได้แล้วนะครับ ลองไปดูที่ ตรง จุด9จุดตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับคิวบิกนะครับ จุด9จุด ลองไปที่เมลนะครับ เห็นไหมครับเมลเราก็ใช้ได้แล้วปกตินะครับ ลองไปดูนะครับมีอย่างอื่นไหมครับอื่น